สวัสดีครับ อยู่ด้วยกันกับลิงค์ดูบอลในช่วงข่าวเด่นประจำวันนะครับ วันนี้ผมได้หยิบเอาข่าวนี้ขึ้นมานะฮะดราม่าลูกโทษยูฟ่าถกเปลี่ยนกฎหลังแอตมาดริดตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแอตเลติโกมาดริดครับเปิดบ้านเอาชนะทีมคู่ปรับร่วมเมืองได้ที่1-0 ซึ่งเท่ากับว่าการฟาดเกือกไม่อาจหาทีมชนะได้หลังจากทั้งสองฝ่ายบู๊กันครบ 120 นาทีแล้วก็เสมอกันด้วยสกอร์รวม2-2 ครับจนต้องใช้วิธีการโดนลูกโทษตัดสินตามระเบียบนะฮะจากการโดนความแม่นเป้าครับเป็นฝ่ายเรอัลมาดริดแชมป์เก่าที่กำชัยชนะได้สำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งแอตเลติโกมาดริดครับถูกริบประตูแต่ว่าฮูเลียน อัลวาเรซครับจะสามารถสังหารจุดโทษไม่พลาดนะครับเนื่องจากว่าดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินาสะดุดลื่นจากเท้าทั้งสองข้างโดนบอลซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎนั่นเองนะครับต่อกรณีดังกล่าวนะครับล่าสุดเมื่อวันที่ 13 มีนาคมสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าสร้างความช็อกด้วยการเปลี่ยนกฎยิงจุดโทษโดยพวกเขาเตรียมเจรจากับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าและก็บอร์ดสมาคมฟุตบอลนานาชาติหรือว่า IFAB เพื่อแก้กฎว่าหากนักเตะไม่ได้ตั้งใจเจตนายิงจุดโทษด้วยเท้าทั้งสองข้างจะถือว่าไม่ผิดกฎนั่นเองนะครับยูฟ่าแถลงเมื่อวันที่ 13 มีนาคมว่าแอตเลติโกมาดริดครับต้องการให้ยูฟ่าพิจารณาเรื่องดังกล่าวเนื่องจากว่าการยิงลูกโทษของคูเลียน อัลวาเรซถูกปฏิเสธในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ว่าจะแผ่วเบาครับแต่ว่านักเตะสัมผัสโดนบอลจากที่แสดงในคลิปวิดีโอภายใต้กฎปัจจุบันข้อ 14.1 นั่นเองนะครับ VR เรียกร้องให้ผู้ตัดสินรับรู้ว่ามันไม่เป็นประตูนั่นเองครับยูฟ่าครับจะนำเรื่องนี้ไปถกกับฟีฟ่าแล้วก็ IFAB ว่ากฎสมควรมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ต่อกรณีนักเตะสัมผัสบอลด้วยเท้าทั้งสองข้างโดยไม่เจตนาหรือว่าไม่ได้ตั้งใจนั่นเองนะครับแล้วคุณผู้ชมนะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะและชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยและก่อนจะจากไปขอฝากเว็บไซต์ลิงค์ดูบอลด้วยนะครับดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ